คุณผู้ชมคะภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นดังต่อไปนี้เกิดขึ้นที่เมียนมาค่ะกำลังเกิดวิกฤตขึ้นนะคะภาพที่เกิดขึ้นที่เมียนมาเวลานี้คือผู้คนไปต่อแถวเข้าคิวเพื่อรอซื้อน้ำมันกันนะคะนี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจุดเริ่มต้นมาจากเงินจ๊าดอ่อนค่าทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นแล้วก็เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำมันตามมาค่ะ นี่เป็นภาพของประชาชนในเมืองตองจีเมืองหลวงของรัฐฉานประเทศเมียนมาค่ะนำจักรยานยนต์รถยนต์และรถบรรทุกไปเติมน้ำมันที่สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงภาพนี้ถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาและคาดว่าสาเหตุมาจากความกังวลเรื่องน้ำมันจะขาดตลาด มีรายงานว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้ยังมีให้เห็นจนถึงทุกวันนี้ซึ่งปั๊มน้ำมันหลายแห่งรับน้ำมันมาจากเมืองย่างกุ้งและขณะนี้หน้าปั๊มก็มีการจำกัดการเติมก็คือรถยนต์ให้เติมได้ครั้งละ สามหมื่น จาร์ดจักรยานยนต์ หนึ่งหมื่น จาร์ด บรรณาธิการสำนักข่าวฉานนิวส์สื่อออนไลน์ของเมียนมาระบุว่าสาเหตุที่ประชาชนพยายามจะกักตุนน้ำมันเชื้อเพลิงมาจากสงครามกลางเมืองหลังการรัฐประหารค่ะทำให้ค่าเงินจ๊าดอ่อนค่าลงนักธุรกิจจึงไม่กล้าลงทุนส่งผลให้ราคาน้ำมันจากเดิมลิตรละ สามพันห้าร้อย จาร์ดขยับไปเป็นลิตรละ หนึ่งหมื่น จาร์ดค่ะ
ประชาชนก็ไม่ไว้วางใจไม่โกเนาะโกเป็นสงครามเกิดขึ้นแล้วก็ไม่กล้าอยู่ในพื้นที่เขาก็หนีออกหนีออกจากประเทศ ก็เข้ามาในไทยก็ เยอะมากเหมือนกัน ที่เป็นน่าเป็นห่วงที่สุดก็ถ้าสงครามเกิดขึ้นเศรษฐกิจก็แย่ อาณาจักรของอาณาจักรของบ้านเมืองเนาะของรัฐบาลหรือว่ารัฐบาลยึดอำนาจนี่ไม่คุ้มครองบ้านบ้านเมืองได้ก็ บ้านเมืองนี่จะกลายเป็น for stake บ้านเมืองจะล้มเหลว
ด้านหัวหน้าศูนย์อาเซียนศึกษาและนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับบอกว่าเมียนมาต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันดิบจากต่างประเทศเป็นหลักนะครับและปัจจัยจากการอ่อนค่าของเงินจัดทำให้ความต้องการเงินตราต่างประเทศเพิ่มสูงขึ้นครับส่งผลให้ต้นทุนน้ำมันในประเทศพุ่งสูงขึ้นซึ่งผู้ประกอบการต้องปรับราคาขายปลีกน้ำมันให้สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับส่งผลให้ค่าครองชีพของประชาชนพุ่งทะยานครับ
เรียกว่าภัยพิบัติทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย มันเกิดขึ้นจากตัวของนโยบายของทางการบวกไปกับตัวความไม่มั่นใจเผอิญความมั่นใจเนี่ยมันทำลายความความมีเสถียรภาพไปแล้วเพราะฉะนั้น ในแง่ของภาพก็น่าจะมองวิเคราะห์ได้ว่าประชาชนเมียนมาน่ะสูญเสีย ความมั่นใจในเชิงเศรษฐกิจหรือระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันเหมือนจะล้มเหลวจนคนที่พยายามที่จะละทิ้งถิ่นฐานแล้วก็ ธุรกิจของตัวเอง
เจ้าของปั๊มน้ำมันรายใหญ่ในจังหวัดท่าขี้เหล็กรัฐฉานบอกว่าสาเหตุที่ราคาน้ำมันแพงแล้วก็หาซื้อยากมาจากสองสาเหตุด้วยกันค่ะ หนึ่ง ค่าเงินจ๊าดที่อ่อนตัวเมื่อต้องนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทยแล้วก็นำมาจากตลาดโลกผ่านท่าเรือย่างกุ้งก็ทำให้มีราคาสูง สอง ราคาน้ำมันถูกรัฐควบคุมราคาเช่นราคาน้ำมันดีเซลจะเฉลี่ยที่ลิตรละสิบแปดบาทแต่ว่าราคาซื้อขายจากต่างประเทศวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ซึ่งที่ผ่านมารัฐจะให้ปั๊มแจ้งยอดจำนวนน้ำมันในแต่ละวันเพื่อควบคุมไม่ให้น้ำมันตกไปยังกลุ่มต่อต้านรวมทั้งเพื่อเก็บภาษีได้อย่างถูกต้องแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปั๊มจะแจ้งยอดขายเพียงส่วนหนึ่งเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียภาษีประมาณร้อยละเก้ารวมทั้งเมื่อสั่งซื้อน้ำมันจากต่างประเทศก็จะสั่งซื้อมาแบบเต็มจำนวนแต่ว่าแจ้งยอดสั่งซื้อเพียงครึ่งเดียวเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียภาษีโดยที่มีเจ้าหน้าที่รัฐรู้เห็นด้วย ปัจจุบันค่ะก็จะเห็นภาพที่ผู้คนไปแห่ซื้อน้ำมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันที่ถูกต้องที่ต้องขายในราคาควบคุมแต่น้ำมันส่วนนี้จะมีน้อยค่ะตามยอดที่แจ้งกับเจ้าหน้าที่รัฐขณะเดียวกันปั๊มน้ำมันที่ไม่ถูกต้องก็จะขายน้ำมันที่เข้ามาอย่างไม่ถูกต้องในราคาแพงตามตลาดแต่ว่าจะเป็นลักษณะแอบขายค่ะ